สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อวานนี้ฝนกะตก แต่น้ำกะบ่หลายปานใดเนาะ เขยหล่าก็เลยสิจูบน้ำพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์แล้ว สิจูบน้ำดำนาพี่น้อง แต่ก่อนสิจูบน้ำดำนา เขาเจ้าว่าเห็ดปวกออกเนาะ เขยหล่าก็สิไปเบิ่งเห็ดปวกก่อนพี่น้องเอ้ย สิเข้าหาเบิ่งเห็ดปวกก่อนเนาะ ว่าสิมีหรือบ่มี ป่ะพี่น้อง พ้อกันอยู่ป่าเนาะ อ้าวพี่น้อง เข้ามากะพ้อโลดพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้ว นี่ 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 เป็นดอกเลยพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง โอ้โห นากะอยากดำ เห็ดกะอยากหาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ สองดอก สองดอก เดี๋ยวเก็บเอาก่อนพี่น้อง จั่งหาหมู่มันทีหลังเนาะ อุ้ย งามอีหลี สองดอกเลย ออกสองดอกนี่บ่พี่น้อง หึ โตดอกใหญ่งามอีหลี โอ้ หอมขนาด เห็ดกะอยากหา นากะอยากดำพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง อยู่ทางนั้น ไปพี่น้องทางพี้ โอ้ เข้ามาแล้วหมานโลดพี่น้อง นี่ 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 มันคือบ่จึกเพื่อเต็มอยู่นี่เนาะ เอาก่อนพี่น้อง ตั้งกล้องเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ น้อยก็เอา หลายก็เอาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ว่าสิไปดำนาแต่เลาะมาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปไถนาเนาะ จูบน้ำ ว่าสิไปจูบน้ำไถนาคาดนา แวะมาหาเห็ดปวกก่อน บ่ผิดหวังพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิหลายหรือน้อย โอ้ บาดนี้มันกะคือแต่อยากไปหาเห็ดแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดขี้อันไถนาคาดนามันกะบ่ม่วนแล้วบาดนี้ ไปพี่น้อง ลองหาเบิ่งอีกก่อน มันคือออกเท่านี้เนาะ หมู่แรกเด้นี่ เขาเจ้ายังบ่ได้เอาเลย เบิ่ง เลาะหาหมู่มันก่อน หมู่อาจสิอยู่ใกล้ๆนี้ ยังบ่มีคนเอาเลย หมู่เพิ่นอยู่ไส รอเบิ่งก่อนพี่น้อง บัดหาอีหลีก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เลาะไปเรื่อยๆ จักหน่อยก็สิเมือแล้วพี่น้อง ฟ้าวเมือหาไถนาคาดนาเนาะ น้ำแฮงบ่มี ไปจูบน้ำอีก มีแต่ในหั้นหน่อยหนึ่ง ไป เลาะไปเบิ่งอีกจักหน่อยแล้วก็เมือพี่น้อง ว่างจากการเฮ็ดนาจั่งเลาะหา อันนี้มันเวียกหลายพี่น้องเอ้ย สายเลย เห็นให้แหน่กว่า คิดว่าสิหมู่ใหญ่ พอหมู่น้อย แต่เก่าแถวนี้คันออก โอ้ หมู่ใหญ่ขนาดเด้พี่น้อง แสดงว่ายังบ่ทันออก คันเป็นจูมก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาแต่ตัวดอกมันเนาะ โอ้ ตกใจหมดเลย เสียงเขาเจ้าประกาศ มีเท่านั้นบ่พี่น้อง หรือว่าเขยหล่าตาบ่ดีบ่ คือบ่เห็นเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เลาะเมือหาจูบน้ำดำนา เวียกหลาย มื้อนี้เวียกหลายพี่น้องเอ้ย หาบ่ทั่วซ้ำ เอ้า ไผหมานก็ให้เขาเจ้าเอาไป เฮาก็สิเลาะเมือแล้วบาดนี้ คิดว่าสิหมู่ใหญ่ โอ้ย พ้ออีกแน่ มาลุ้นเบิ่งปลาสุดท้ายก่อนเมือพี่น้อง มิดจีหลี บ่าวไข่ได้อยู่บ่เนาะ ถามเบิ่งก่อน โอ้ น้องมังกรตื่นแล้ว พู้น ตื่นแต่เช้าขนาดเลย โอ้ย น้ำเต็มไฮ่ วานนี้ฝนตก มื้อนี้แห้งหมด บ่เหลือน้ำจักดี้ เอาจักรมาจอดไว้ เพราะว่าเห็นเห็ดพี่น้อง พอหาอีหลีเพิ่นบ่เห็น โอ้ย โอ้ย มันสิอึดหยังเห็ด คันได้ลงมือไปแล้วมันได้อยู่แล้ว
ได้บ่
หยังลูก
ได้บ่ ว่าซั่น
เอาจักรมา เพราะว่าเขาไปส่องเบิ่งในป่าบ่เห็นซะ บัดไปหาอีหลีเพราะว่าบ่มี โอ้ย สองสามดอกกะออก หยังลูก หยังลูก เอาจักรจอดปุ๊บ เพราะว่าลองเข้าไปส่องเบิ่ง เพราะว่าเห็น บัดไปหาอีหลีว่าบ่มี โอ้ย เห็ดก็ได้
สบายดีพี่น้อง
จักสิออกเฮ็ดหยังคะแนวนี้
ไปล้างหนึ่งมังกร ไปล้างหนึ่ง
<laughs>
ว้าย
ตะไคร้ไปหาเห็ดบ่ป้า
แต่ว่า อุ๊ย
เออ ขี้ ขี้ ขี้
ไปพี่น้อง ไปหาเตรียมจักรก่อน
เฮ้ย เขาขุดเลย
เอาไป เอาไป ไป ไป เอามาถิ่มให้คน
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี